ต้องขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ท่านได้เปิดศักราชใหม่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่แล้วเราได้รับฟังคำแนะนำต่างๆจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านมนัญญานะครับซึ่งเดินทางมาร่วมที่นี่เราได้รับคำแนะนำจากท่านอุปทูตไทยประจำซาอุดิอาระเบียอุปทูตซาอุดิอาระเบียประจำประเทศไทยและอีกหลายๆท่านการก้าวเดินนับจากนี้ไปเรากำลังทำเป็นร่าง กรอบความร่วมมือระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียหลังจากเปิดความสัมพันธ์แล้วนะครับโดยเน้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้จัดทำเป็นการระดมความเห็นกลุ่มย่อยมารอบหนึ่งแล้วก็บ่ายวันนี้ก็จะแยกเป็นกลุ่มต่างๆนะเพื่อที่จะระดมความคิดเห็นเพิ่มเติมหลังจากที่รับจากในภาคเช้านี้ไปแล้วเมื่อเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็จะนำให้กับส่งให้กับกระทรวงการต่างประเทศเพื่อจัดทำโรดแมปในการยกระดับความสัมพันธ์และขยายความร่วมมือทวิภาคีระหว่างสองประเทศ แล้วก็นำสู่คณะกรรมการยุทธศาสตร์พัฒนาชายแดนใต้เพื่อให้คณะรัฐมนตรีรับทราบแล้วก็ทุกส่วนเดินหน้าต่อไป ขออนุญาตเรียนว่าการเดินหน้าครั้งนี้เกิดจากความร่วมมือจากทุกภาคส่วนร่วมมือช่วยคิดช่วยทำแล้วก็ร่วมกันก้าวเดินไปข้างหน้าครับ ท่านนายกมาเมื่อสองเดือนที่แล้วได้นำเสนอในเรื่องของผลักดันภาคใต้ ในลักษณะของการพัฒนาเป็นแบบเมืองเมืองคือครบวงจรสี่ด้าน หนึ่งก็คือเมืองปศุสัตว์ สองก็คือเมืองของผลไม้ สามเมืองพืชพลังงานสี่ให้เป็นเมืองปูทะเลโลกริมชายฝั่งเพราะนั้นพื้นที่ที่ต้องพัฒนาที่มีอยู่เดิมก็อย่างนิคมฮาลาลปานาเระก็จะถูกผลักดันให้เป็นเมืองปศุสัตว์เป็นส่วนหนึ่งนะครับทั้งเรื่องของโคเนื้อทั้งเรื่องของไก่สัตว์ปีกต่างๆและนี่ก็น่าจะเป็นฐานสำคัญ ที่จะพัฒนาและร่วมมือกับทางซาอุดิอาระเบียในอนาคตข้างหน้าด้วยครับ การไปประกอบพิธีฮัจญ์แต่ละปีก็ประมาณหมื่นคนแล้วก็ไปอุมเราะห์อีกประมาณ แปดพัน ถึงหมื่นคนอยากให้มีทางการไทยเนี่ยนะครับไปสร้างเป็นศาลาไทยอยู่ที่บริเวณนั้น แล้วก็ทำให้คนไทยรู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นคนไทย เราสามารถนำสินค้าอะไรต่างๆไปแสดงที่นั่นไปขายที่นั่นด้วยนะครับก็จะทำให้การประกอบพิธีฮัจญ์อุมเราะห์ทางศาสนานอกจากเป็นผลทางด้านจิตใจความเชื่อความศรัทธาก็จะนำไปสู่ด้านอื่นๆด้วย เพราะนั้นทิศทางนี้วันนี้ได้คุยกันเยอะมากเรื่องของหลังจากเปิดความสัมพันธ์การเพิ่มจำนวนก็ดี การอำนวยความสะดวกและดีในเรื่องฮัจญ์และอุมเราะห์น่าจะไปทิศทางที่ดีครับจริงเราหลายมิติมากสำหรับสถาบันการศึกษาพอท่านนายกกลับมาเราก็เชิญมหาวิทยาลัยทุกแห่งมาร่วมมือกัน ส่วนที่หนึ่งก็คือช่วยในการจะเป็นต้นคิดออกแบบนะครับในงานวิจัยระยะสั้น ว่าเราจะเดินต่อในอย่างได้อย่างไรบ้าง ต่อไปก็เตรียมความพร้อมในใช้สถาบันการศึกษาพัฒนาบุคลากร วันนี้นำเสนอกันเรื่องพัฒนาภาษาอาหรับ พัฒนาผู้ประกอบการพัฒนาเรื่องฮาลาล ทุกส่วนส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของมหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษานะครับทั้งเรื่องของภาษาอาหรับไม่ใช่เฉพาะมหาวิทยาลัยนะครับสถาบันปนด้วย เพราะนั้นในนับจากนี้เป็นต้นไปสถาบันการศึกษาจะมีบทบาทสำคัญยิ่งในฐานะเป็นองค์กรที่ผลิตทรัพยากรมนุษย์ให้การอบรมทักษะภาษาฝีมือต่างๆซึ่งก็มีแผนที่จะเดินหน้าด้วยกันแล้วครับครับผม